โรงเรียนชุมชนดอนตาล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนตาล อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน บริหารงานโดยท่านผอ.พรสิทธิ์ราชริวงศ์ ผลการดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบลดโรค Env-Occ อากาศสดใส อาหารปลอดภัย ใส่ใจทุกอาคาร ของโรงเรียนชุมชนดอนตาล มาตรการลดความเสี่ยงจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีการติดตามสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า แจ้งเตือนและบอกวิธีป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับนักเรียน โดยการส่งภาพสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำในกลุ่มไลน์ห้องเรียน เน้นย้ำให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการสวมหน้ากากกันฝุ่นเวลามาโรงเรียนและออกนอกบ้าน มีกิจกรรมการลดฝุ่นในโรงเรียน เช่นทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนให้สะอาด ตกแต่งอาคารเรียนและบริเวณด้วยต้นไม้หรือไม้ประดับที่สามารถจับฝุ่นละอองได้ งดกิจกรรมกลางแจ้งในสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า สูงที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ พร้อมทั้งมีการนำความรู้ เรื่องการป้องกันปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาบูรณาการในการเรียนการสอน
หลับในแล้วก็ว่า ตัวนี้เองและสองคน
เข้ากับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้
อันที่สามมลพิษทางอากาศทำให้เกิดควันรถทำให้เกิดอะไร ฝุ่น ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า สามเกิดความเครียด นักเรียนคุณคิดไหมเวลา ขับรถปาดหน้ากันเป็นยังไงอารมณ์ร้อนหัวร้อนไหม ลงไปชกต่อย ครับแสดงว่าการขับรถอาจจะทำให้เกิดมลภาวะความเครียดความเครียด
การอบรมให้ความรู้ในกิจกรรมหน้าเสาธง โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับผู้ปกครองในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองของแต่ละชั้นและในเพจ Facebook โรงเรียน และกลุ่มไลน์ของชมรมศิษย์เก่า เพื่อสร้างความตระหนักรู้ร่วมกันเรื่องการป้องกันปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาตรการลดความเสี่ยงจากแร่ใยหิน โรงเรียนได้มีมาตรการลดความเสี่ยงจากแร่ใยหิน มีการกำหนดนโยบายกฎระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง โดยยึดตามคู่มือการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการก่อสร้างโดยเน้นวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรวมถึงอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ มีการสำรวจจุดเสี่ยงวัสดุที่มีแร่ใยหินในโรงเรียนและทำทะเบียนอาคาร โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจอาคารสถานที่เป็นประจำทุกปีและมีการรายงานผลตามแบบสำรวจของสพฐ.
ทำแบบประเมินสำรวจจุดเสี่ยงที่อาจจะมีแร่ใยหินและจัดทำทะเบียนอาคารและวัสดุที่อาจมีแร่ใยหินเช่น จำนวนอาคารอายุการใช้งานของอาคาร วัสดุที่ใช้ก่อสร้างอาคารหลังคาเป็นต้น การสื่อสารความเสี่ยงหรือให้ความรู้เรื่องการป้องกันการสัมผัสแร่ใยหินในเด็กนักเรียน โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์สื่อสารแก่นักเรียนตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน ให้รับรู้ถึงความเสี่ยงและให้รู้ถึงอันตรายและวิธีป้องกันแร่ใยหินผ่านช่องทางต่างๆ เช่นอบรมหน้าเสาธง จัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ สื่อโซเชียลและทางกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง หน้า เฟซบุ๊ก และเพจของโรงเรียน มีมาตรการในการป้องกันแร่ใยหินในโรงเรียนกรณีการรื้อถอนอาคาร โรงเรียนได้มีการกำหนดมาตรการไว้แล้วเพื่อป้องกันสี่โรคในโรงเรียนชุมชนดอนตาล โดยการปิดป้ายประกาศบริเวณที่มีการก่อสร้างให้ทุกคนทราบ มาตรการลดความเสี่ยงจากสารตะกั่วในสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการสำรวจของเล่นเครื่องเล่นสนามและเครื่องออกกำลังกาย ที่เป็นจุดเสี่ยงที่ชำรุดแล้วทำการรื้อถอน เพื่อสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับนักเรียน สำรวจทุกอาคารเพื่อดูจุดที่มีการหลุดลอกของสีทาอาคาร โรงเรียนได้เปลี่ยนภาชนะใส่อาหารกลางวันของนักเรียน จากถาดหลุมอลูมิเนียมเปลี่ยนเป็นแบบสแตนเลสและมีฝาปิดที่มิดชิด ให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยและผลกระทบของสารตะกั่ว ผลกระทบต่อสุขภาพจากการรับสัมผัสสารตะกั่วแก่นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน
ของเล่นนั้นเครื่องเล่นนั้นนั้นอาจจะมีสารตะกั่วอยู่มันก็จะติดมือมา เสร็จแล้วเราหยิบของกินเข้าปาก นั่นก็แสดงว่าของกินที่เข้าปากเราก็ได้รับด้วย สารตะกั่วเข้าไปด้วยนะคะ
มาตรการลดความเสี่ยงจากสารกำจัดศัตรูพืช โรงเรียนปลูกหรือเลือกผักปลอดสารพิษเป็นอาหารกลางวันในโรงเรียน มีการส่งเสริมการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีความตระหนักรู้พร้อมนำไปปฏิบัติที่บ้านและเพื่อนำความรู้ไปขยายผลให้กับผู้ปกครอง และได้ให้ความรู้กับแม่ครัวผู้ประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนในเรื่องของการเลือกซื้อวัตถุดิบในการประกอบอาหาร และการทำความสะอาดวัตถุดิบที่ถูกวิธีก่อนการประกอบอาหารที่ปลอดภัยสำหรับทุกๆคน โรงเรียนให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกผักผลไม้ปลอดสารพิษ การล้างทำความสะอาดวัตถุดิบที่ถูกต้องแก่ผู้ประกอบอาหารและครูเวรอาหารกลางวัน โรงเรียนจัดตั้งกลุ่มอย.น้อยเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งกิจกรรมการส่งเสริมการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย มีการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆร่วมกับชุมชนเช่นการปลูกผักปลอดสารพิษในชุมชน การสื่อสารความรู้แก่ผู้ปกครอง เพื่อที่จะได้รับข่าวสารต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดทำและนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป มีนวัตกรรมในการดำเนินงานด้านสุขภาพอาชีวอนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม เพื่อลดความเสี่ยงด้วยโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการใช้เทคโนโลยีมีรูปแบบกิจกรรมการดำเนินงานโดยใช้ช่องทางไลน์กลุ่มแต่ละชั้นเรียน เพจโรงเรียนและ เฟซบุ๊ก เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้ปกครองในการดำรงชีวิตเพื่อให้ปลอดโรคทั้งสี่โรค และเผยแพร่ช่องทางในการเข้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย